เฮ้ย ไปแก็บแก้ก่อน เดี๋ยวฝนตกแล้ว มา มืดมาเร็ว เช้าๆ ก็ต้องมาครับ ฝนตกฟ้าร้อง อุ้ยต้อย เอ็มอยู่บนเนี้ย บนควนเนี้ย พอหมดงานวางแปลง หาที่หญ้าให้ช้างกินครับ ดูครับ บนจอมเนินร่องห้วย เว้ย ยิกลงร่องห้วยครับ เว้ย นู่มาริโออยู่ข้างบนนู่ เว้ย แหล่งหญ้าดีตรงไหนก็ต้องไปตรงนั้นนะครับ ล่ามช้าง ต้องหาหญ้าดีๆ หาน้ำดีๆ เว้ย เฮ้ย เว้ย เช้าๆ เดินตามรอยช้างไปเรื่อยครับ ช้างเปิดทาง เว้ย เราไป เดี๋ยวขึ้นข้างบนแล้ว